สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ พอดแคสต์ ApotaStyle นะครับ พอดแคสต์ดีๆที่จะชวนทุกคนมาแชร์เรื่องราวดีๆ แบ่งปันไอเดียใหม่ๆให้กับ ชีวิต แล้วก็สร้างสรรค์ไอเดียในทุกๆวันนะครับ วันนี้เนี่ยแม่จั่วหัวมาเรื่อง <laughs> เรื่องเกี่ยวกับ mood เกี่ยวกับโทน เกี่ยวกับอารมณ์เนี่ยเนาะ จริงๆต้องบอกเลยว่า พอดแคสต์ตอนนี้เนี่ยมาจาก inner ส่วนตัวล้วนๆของต้าเลย <laughs> ก็เอา wrap up สั้นๆ แต่มาขอไม่อนุญาต ขออนุญาตนะครับ ไม่เล่าถึงรายละเอียดละกัน เอาเป็นว่าเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีมาครับ แล้วก็คุยกับไม่ใช่ลูกค้านะครับ ซัพพลายเออร์ ซึ่งพูดจากับเราไม่ดีเลยนะครับ ในอนาคตก็เดี๋ยวคงไปหาทางจัดการกัน แต่เอาเป็นว่า คือพูดจาแย่มาก แล้วก็ไม่ ไม่ควรพูดแบบนี้ในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการนะเนาะ เป็นแล้วเราในฐานะที่เป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่ารายละเอียดเราคงไม่ขอลงลึกนะครับ คิดว่าเดี๋ยวคงจะหาเรื่องจัดการอย่างเป็นเรื่องส่วนตัวได้ด้วยเนาะ <laughs> มันก็ไม่ควรเอาเรื่องส่วนตัวมาเล่าอะเนาะ แต่ว่า จากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย มันทำให้เกิดเหตุเหตุการณ์ต่อต่อมาเป็น side effect มากขึ้น คือวันนั้นทั้งวันคือโดยไม่รู้ตัวนะครับ แต่เพื่อนมาทักคือคิ้วต้าเนี่ยขมวดตลอดเวลา ก็เลยอยากจะชวนมาแชร์กันอย่างนี้ครับว่าแบบ เอ๊ะ มันจะมีวิธีการอย่างไรรับมือกับการที่เราต้องเจอเหตุการณ์แย่ๆ แล้วก็ต้องรับมือและต้องใช้ชีวิตในวันนั้นทั้งวัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเท้าความกลับไปนิดนึงเนี่ย พูดตามตรงว่ามันเรื่องเป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับซัพพลายเออร์เจ้าหนึ่งที่ต้าทำงานด้วย ก็คือทางบริษัทต้าจ้างเขาเนาะ แล้วก็เราก็ co กันให้เขาช่วยงานนั่นนั่นนี่ ทีนี้มันมีหลายๆอย่างที่มันเป็นปฏิกิริยาที่เขาเราไม่ค่อย happy คือพูดกระแทกแดกดัน แล้วก็พูดจาไม่ดีในเรื่องวิธีการใช้คำพูดอะไรเงี้ย เรารู้สึกแบบ เฮ้ย นี่ไม่ happy เลย นี่ละฉันเป็นลูกค้านะ นั่นนี่โน่นอะไรเงี้ย เรารู้สึกแบบพูดจาแย่มาก แล้วก็การบริการก็ ก็คือให้ service นี่คือให้ศูนย์เลย แล้วก็เดาว่าน่าจะไปแบบพูดจาดีๆกับเจ้านายอะครับ คนที่เป็นคนเซ็น แต่ว่าพูดจาแย่กับเราอะไรเงี้ย เรารู้สึกแบบเราไม่ happy ว่างั้นเถอะนะครับ ก็ทำให้เมื่อวานทั้งวันก็คือ bad mood ไปทั้งวันเลย สิ่งที่เราพยายามทำแล้วก็โฮตลอดคือเราก็พยายามจะรันงานของเราตามปกติเนี่ยให้มันผ่านไปได้เนาะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่จะแบบกดให้ความความโกรธมันลงลึกอะนึกออกไหม เรารู้สึกแบบ อืม คือ คือถ้าอันเนี้ยพยายามจะเล่าให้ทุกคนเข้าใจ แต่ก็พยายามจะไม่เปิดเผยส่วนตัวมาก เพราะว่าถ้าไม่รู้ว่ามันจะ ไม่อยากจะพาดพิงถึงใครอะเนาะ แต่เอาเป็นว่าสิ่งที่ทำตอนเนี้ย คือมันจำเป็นต้องเท้าความเนาะ จะได้เข้าใจว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้วันนั้นทั้งวันเนี่ยเราไม่มีความสุขเลย แต่ประเด็นคือณเวลานั้นมันเพิ่ง สิบโมง แล้วเราเข้างาน เก้าโมง เลิกงาน หกโมง คำถามคือเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงอีก เจ็ดแปด ชั่วโมงที่เหลือ โดยที่ไม่ทำให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยพลอยแบบ เครียดตามเราไปด้วย บอก บอกตรงๆเลยว่ายากมากครับ ยากแบบยากที่สุดอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็มี วิธีการเนาะใน ในการจัดการสถานการณ์อีก แปด ชั่วโมงนี้ทำยังไงถ้า ถ้าเราไปจากตรงนั้นไม่ได้เราจะมีวิธีการอย่างไรอะไรเงี้ยครับ สิ่งแรกที่ต้าทำก็คือ เอ่อ เล่า เล่าให้ฟังครับ เล่าให้คนที่ไว้ใจฟัง คือ การที่เราเกิดเหตุการณ์อะไรเงี้ยครับ ไม่ว่าคุณจะเครียด เล็กเครียดมากเครียดน้อยเครียดใหญ่เครียดแค่ไหนก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องระบายออก นึกสภาพว่าข้างในเราเป็นเหมือนลูกโป่งอะ แล้วทีเนี้ย แก๊สความโกรธมันคือไฟที่มันพร้อมระเบิดนั่นนี่นู่น ถ้าลูกโป่งไอ้ลูกโป่งเรามันค่อยๆรับเข้าไปเรื่อยๆมันอาจจะลอยหายไปอะไรเงี้ยเหมือนลูกโป่งสวรรค์อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดวันนึงมันเข้าไปจนสุดแล้วมันแตกนี่มันก็โพะเหมือนกัน ดังนั้น สิ่งที่เรา น่าจะทำก็คือการหาเพื่อนที่เราไว้ใจ เพื่อนที่เรารู้สึกว่าเราแฮปปี้ คุยได้อะไรเงี้ยเข้าไปเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้าทำก็คือต้าเล่าให้เพื่อนฟังก่อน อย่างแรกเลยเล่าให้เพื่อนฟังว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นนั่นโน่นนี่โน่นนี่นั่นคือ แต่ว่าอันนี้มันก็จะ ต้องระวังกันนิดนึงอะนะครับว่า สิ่งที่เราไปเล่าเนี่ยมันเป็นไปด้วยอารมณ์โกรธหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะบางครั้งเนี่ยเราไปด้วยอารมณ์ที่มันกำลังครุกรุ่นร้อนแรงเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่เราจะเผลอไปเหวี่ยงเพื่อนเหมือนกัน ดังนั้นอันนี้ต้าข้ามตอนไปนิดนึงจริงๆสิ่งที่ต้าทำตอนแรกคือการนั่งนิ่งๆเงียบๆใช้สติ คือนั่งนิ่งไปเลยอ่ะหนึ่งประมาณแบบห้านาทีแบบหายใจเข้าออกกำหนดจิตลมหายใจไปเลย เพราะว่าตอนนั้นคือแต่จริงๆต้านิสัยต้าเป็นคนอย่างนี้ในนี้ต้องก็ต้องเล่าให้ฟังว่า คือเวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่จะทำคือนิ่งตั้งสติ ก่อน เพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นคนที่ overact มากๆถ้าดีใจคือจะดีใจสุดเศร้าคือเศร้าสุดดังนั้นสิ่งที่ทำคือพยายามแบบ คือเหมือนมันเบลอๆมากๆจะนั่งนิ่งๆแล้วตั้งสติเรียบเรียงเรียบเรียงเรียบเรียง จากนั้นแล้วเราค่อยแบบ เริ่มค่อยๆแบบ เหมือนแบบถ้าในเรื่องหลักการทางพุทธศาสนาเออแบบพุทธพระพุทธศาสนาเนอะ มันก็ถูกนะครับที่เราจะต้องแบบรู้จิตรู้พึงแบบรู้ตัวเอง อืม ใช่ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ สิ่งที่ต้าทำตอนแรกเมื่อเกิดปัญหาเนี่ยก็คือนิ่งก่อน แล้วก็สำรวจจิตตัวเอง ดูว่าณตอนนี้จริงๆเรารู้สึกยังไงกันแน่ เราโกรธเรื่องอะไร สิ่งที่เราไม่พอใจมันคือจุดไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้สติ จุดไหนที่เราทำผิด ทำผิดจริงๆยอมรับ จุดไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น อย่าง ตอนก็พยายามเรียบเรียงครับ จากคำพูดที่ได้มาเป็น bullet ออกมาเป็น message ว่าเกิดอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดที่เราข้องใจตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย นั่นนี่นู่น แล้วลำดับต่อมาเราถึงเล่าให้เพื่อนฟัง แต่ว่าการเล่าให้เพื่อนฟังอันนี้ก็ต้องห้ามเข้าข้างตัวเองนะ พูดตามตรง มันต้องเล่าทั้งหมดนะครับ เพราะว่าคนเพื่อนเพื่อนเราเป็นเพื่อนที่ไว้ใจเงี้ย การที่เราเล่าแล้วมันก็คือเหมือนกันจริงๆก็ทางคริสต์เนาะเป็นการสารภาพบาปไปด้วยในตัว มันเป็นการยอมรับในอย่างหนึ่ง มันเป็นการยอมรับตัวเองอย่างหนึ่งว่า เฮ้ย เราได้ทำแบบการแบบนี้ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เราได้ เอ่อ สำรวจตัวเองแล้ว สิ่งที่มันทำให้เราโกรธมันคืออะไร หนึ่ง สอง สาม สิ่งที่ เออ เราได้ทำไปแล้ว มันเล่าไปแล้วให้มันจบไปอะไรเงี้ย ก็ระบายให้เพื่อนฟัง ก็ ก็อาจจะได้รับมุมมองจากเพื่อนที่แบบ เฮ้ย ช่วยสปอยเรา <laughs> หรือว่าจะให้คำแนะนำแนะนำเรา แต่อย่างน้อยตอนนี้มันเป็นการปล่อย ปล่อยวางออกไปบ้าง ว่าแบบตอนนี้ปล่อยเล่าให้เพื่อนฟัง แล้วก็รับ feedback กลับมา มันก็อาจจะมี feedback ที่จะอย่างเพื่อนแบบ เออ ใจเย็นอย่าคิดมาก เฮ้ย ทำไมเขาทำแบบนี้นั่นนี่นู่น เราก็จะได้ช่วยกัน หาเหตุผล หาทางออกไม่ใช่เหตุผลเนาะ อ่า อันที่สามเนี่ย เมื่อเราเล่าแล้ว ตั้งสติแล้ว มัน move on ไม่ได้ สิ่งที่ทำก็คือพยายาม ไปหาอย่างอื่นที่ตัวเองทำแล้วสบายใจ อย่างเช่นในออฟฟิศเนี่ยมันจะมีเครื่องทำกาแฟ มีมุมพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม สิ่งที่ต้าทำก็คือลุกจากโต๊ะไปก่อน ไปนั่งทำกาแฟ ไปทำอะไรอย่างอื่น แล้วก็เปิดมือถือเช็คโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับ คือทำให้อะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองสบายใจ เริ่มจากตรงนั้นก่อน หนึ่ง ตั้งสติ สอง เริ่มระบายเล่าให้คนใกล้ใกล้เคียงฟัง สาม คือเริ่ม อ่า อ่า หลบไปหามุมที่ตัวเองสบายใจ สี่ คือเริ่มหาทางออก ก็อย่างทางออกตอนนี้คือมันเกิดจากซัพพลายเออร์ที่เขาพูดจากับเราไม่ดี เอาถ้าว่ากันตามตรงก็คือพูดในเชิงดูถูก เพราะว่าเขาอ้างความเป็น เจ้าของบริษัทกับเรา แล้วอ้างว่าเราเป็นแค่พนักงานทำไมถึงกล้าพูดกับเขาแบบนั้น อะไรเงี้ย คุณไม่ใช่คนจ่ายตังค์สักหน่อยอะไรใน ในคิดว่านัยยะเขาเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่ามันก็มีคำพูดแบบนั้นนะ อืม แล้วก็ เอ่อ อันที่ ต่อมา เพราะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะเล่าให้หัวหน้าเราฟัง แล้วก็เล่าให้เจ้านายเราฟัง ก็เล่าให้สองคนฟัง ครับ ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่แฮปปี้เลย อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ก็เป็นการหาทางออกปรึกษาว่าจะให้ดำเนินการต่ออย่างไร อะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะ ก็จริงๆแล้วการลำดับเหตุการณ์อย่างเงี้ยครับ จริงๆมันอาจจะสลับสวปกันก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้เห็นคือ คือไม่ได้ มันก็ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นอีก case study นึง ถ้า วันนึงเราเกิด เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นที่เรารู้สึกแบบวีบขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นวิธีการของต้า เองที่แชร์ของต้า เพราะว่า ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะดับเครื่องชนไปแล้ว <laughs> จริงๆต้าก็อยากจะดับเครื่องชนแต่นะตอนนั้นเนี่ย พยายามใจเย็นให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราไม่อยากให้มันเกิดปัญหาการปะทะกัน ก็เลยจะทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดปัญหาน้อยที่สุด มันก็อาจจะเป็นการตั้งสติ แต่ว่าจริงๆ คือมัน step มันอาจจะข้ามได้เนาะ แต่อันนี้สิ่งที่ต้าทำมันก็จะมีประมาณสี่ step นี้ คือตั้งสติ เล่าให้เพื่อนฟังก่อนระบายอารมณ์ ถ้าเกิดว่าบางทีระบายแล้วเราจบมันก็โอเค เราก็ทำงานต่อได้ไง แต่ถ้ามันทำต่อไม่ได้ก็คือต้องไปหาจุดที่เราสบายใจ หาอะไรทำให้แบบมันผ่อนคลายลง อารมณ์เราผ่อนคลายลง ฟังเพลง เดินไปกินกาแฟอย่างเงี้ย แล้วก็สี่คือเริ่มหาทางออก รอ แต่จริงๆตามสถานการณ์บางครั้งเนี่ย เราสามารถลัดขึ้นมาหาทางออกได้เลย แล้วถ้าเรายัง move on ไม่ได้ เราก็ทำให้ตัวเองสบายใจ หรือถ้ามันปรี๊ดมากๆ เราก็คือ move on ไปก่อน หาที่ตัวเองสบายใจ แล้วค่อยตั้งสตินิ่งๆ แล้วก็ค่อยเล่าให้เพื่อนฟังก็ได้ หรือหาทางออกเลยก็ได้ แล้วค่อยเล่าให้เพื่อนฟัง อันนี้ก็ได้แล้วแต่ แต่สิ่งที่สำคัญที่อยากจะชวนให้ทุกคนได้คุยกัน แล้วก็ได้ลองคิดตามอะเนาะว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นทั้งลูกค้าและซัพพลายเออร์ หรือเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นผู้ปกครอง หรือเป็นใครก็ตาม ไม่มีใครอยากจะ โดนดูถูก ไม่มีใครอยากโดนขึ้นเสียงใส่ ไม่มีใครอยากโดนข่มเหงรังแก ไม่มีใครอยากโดนพูดไม่ดีใส่ เนาะ ดังนั้นเนี่ย ต้าคิดว่าจากเนี้ยความรู้สึกของการโดนพูดไม่ดีใส่เนี่ย ก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าเออเราคงเคยทำอย่างนี้กับคนอื่นวันนี้เราเลยโดนบ้าง ก็พยายามคิดอย่างนี้ไปคือเรื่องกฎแห่งกรรมไปเลยเนาะจะได้สบายใจเพราะมันไม่รู้เหตุผลว่าทำไมอยู่ดีๆเราโดนแบบนี้ <laughs> นะครับแต่ว่าณวันนี้ก็เลยพยายามว่าอืมเราอาจจะพูดอะไรที่ใจร้ายกับคนอื่นไปบ้างวันนี้ก็ถือเป็นการกรรมตามสนอง แต่วันนี้อยากชวนให้ทุกคนได้แชร์กันว่าอยากมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันว่า มันไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะโดนตะคอกใส่โดนตะโกนใส่ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็น คนที่อายุสูงกว่าอาวุโสกว่าหรือใดๆหรือทำงานอะไรก็ตาม อยากให้ใจเย็นและค่อยๆคุยกันและค่อยๆพูดกัน ด้วยเหตุและผล นะครับ อยากให้ใจเย็นๆกันไม่ว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาจะทำ ผิด มากแค่ไหนหรือทำ ไม่ถูกใจเราขนาดไหน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาอารมณ์ขึ้นนำตลอดเวลา ดังนั้น อยากให้ทุกคนได้ลองพูดคุยกัน แล้วก็หันหน้าเข้าหากันคุยกันด้วยเหตุและผล นะครับ ลดการใช้อารมณ์ ลดการปะทะ <laughs> มันน่าจะช่วยอะไรได้เยอะนะครับ เพราะมันไม่ อย่างที่บอกมัน วันนี้ได้รู้สึกแล้วว่า เออ มันไม่แฮปปี้จริงๆกับการที่อยู่ดีก็มาแวดแวดแวดใส่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ชวนให้ทุกคนได้ ฟังแล้วก็คิดตาม ก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่วันนี้พูดไป อ่ะ พูดตามตรงว่าเหตุผลในการทำพอดแคสต์วันนี้ อยากจะระบายหรืออยากเล่าอะไรให้ใครฟังเหมือนกันว่าตอนนี้รู้สึกแบบ ยัง move on ไม่ได้ มาสองวันสามวันแล้ว <laughs> แต่ว่าแต่ทีนี้ก็คือดีขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าพอมันได้นั่ง ตกผลึกแล้วเนี่ย ก็อยากชวนทุกคนคิดว่าเออมัน มันจะมีวิธีอื่นไหมที่เราจะได้นั่งแชร์และฟังเหตุผลกัน นะครับ วันนี้อยากให้ทุกคนลอง ลอง พูดคุยกันด้วยอารมณ์เย็นมากขึ้น มันอาจจะดูโลกสวยมาก อะไรเงี้ย อันนี้ก็พูดตรงๆก็ไม่ได้สวยมากนะ เหตุการณ์นี้ก็โลกก็ไม่ได้สวยมาก เพราะว่า เหตุหาวิธีการหาทางออกของต้าก็คือการหาซัพพลายเออร์เจ้าใหม่จ้าง <laughs> ร้ายกว่าเดิม <laughs> ไม่ได้ดูเป็นคนดีเลยนะ <laughs> เอาเป็นว่า เชื่อว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรอยากให้คุยกันด้วยเหตุและผลครับ ทุกปัญหามันมีทางออก ทุกปัญหามันมีทางแก้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ฟังหรือผู้พูด ไม่มีใครอยาก ถูกตะคอกใส่ ไม่มีใครอยากถูกพูดจาไม่ดีใส่ วันนี้เราคุยกันด้วยอารมณ์ ไม่คุยกันด้วยอารมณ์ คุยกันด้วยเหตุและผล ให้มันจบที่เรื่องงาน หรือไม่ มันไม่มีเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องให้เราต้องมาขุ่นเคืองใจกัน นะครับ อยากให้ทุกบทสนทนามันจบลงด้วยดีเนาะ วันนั้น วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาแชร์กัน เผื่อว่าใครที่กำลังโมโหหรือมีเรื่องแบบ โกรธโกรธปรี๊ปรี๊กำลังวิบมาวันนี้ลอง ลองใช้วิธีต้าดูนะครับ เผื่อว่า คือถ้ามันทำให้สถานการณ์ดีขึ้นไม่ได้ แต่เชื่อในใจอย่างนึงว่าอย่างน้อยเรา mood and tone อารมณ์เราน่าจะดีขึ้น แล้ววันนี้ขอให้ทุกปัญหาที่ใครก็ตามกำลังเจออยู่ไม่ว่ามันจะหนักหนาสาหัสยังไง ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟัง พอดแคสต์ apotastyle นะครับ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ หวัดโควิดก็เหมือนจะมากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็อย่าลืมใส่แมสนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ